That were meant.
สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ ดิฉันนางศรีประภาดวงจำปาค่ะ อดีตครูพี่เลี้ยงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ผู้ที่ แนะนำให้ดิฉันมารู้จักธุรกิจที่ดีๆนี่นะคะ ก็ขอเสียงปรบมือจากหัวใจให้กับท่านผอ.ไก่นันทรัตน์ใจรัตน์ค่ะ หญิงแกร่งที่สู้ทุกอย่างค่ะ ไปไหนไปกันนะคะ สาเหตุที่ดิฉันมาทำก็เพราะดิฉันเป็นหนี้ค่ะ ครูศูนย์เด็กไม่ใช่ข้าราชการก็เป็นหนี้เหมือนกันนะคะ วันแรกที่ดิฉันไปดูแผนดิฉัน มองว่า ถ้าดิฉันได้มาสักเดือนละ 5,000 มันก็น่าจะโอเค 3 วันจ่าย 3 วันจ่าย ดิฉันมีเงินค่ารถให้ลูก มีเงินซื้อกับข้าว มันก็ดีกว่าที่ดิฉันรับเดือนละครั้งใช่ไหมคะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำค่ะ วันแรกไม่พร้อมค่ะ ไม่มีอะไรสักอย่าง ดิฉันก็ตัดสินใจไปกู้เงินมา ลงโครงสร้างที่ 3 รหัสค่ะ ค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ดิฉันได้ก็คือได้ปลดอิสรภาพจากเจ้านายนะคะ แล้วก็ได้รถใหม่ป้ายแดงมา1คัน เป้าหมายดิฉันยัง ขอลงรูดที่มนุษย์เงินแสนค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.